คือจะว่าไงดีอะครับ คือมันหมดยุคหมวก F แล้วนะ หมวก F อะมันมาได้สองปีแล้วนะครับ เป็นตำนานได้แค่สองปี เพราะว่าตำนานบทใหม่แป๋มวัดดวงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น หมวก F กะโหลกกะลา เฮ้ย ชุดอะไรอะครับผม ชุดอะไรเนี่ย สีแดง เฮ้ย มีแต่ชุดตึงๆ ขอดูหน่อยดิ อู้ เท่เกินนะครับผม ก็สวัสดีวัยรุ่นดาวนามมิกนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปั้น ไอ ดี อี พี ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับ อี พี นี้ชุดมาใหม่ก็คือมันจะมาฆ่าหมวก F นะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดแบบแดงเดือดอะครับดูนะฮะรองเท้าตึงกางเกงตึงเสื้อตึง หรือพูดง่ายก็คือหมวกใหม่ก็ตึงฮะหมวกแดงคือแบบ ตึงทั้งชุดอะครับน้องๆ ซึ่งเอ่อพี่ก็กำลังคิดอยู่นะครับ ว่ารายการปั้น ไอ ดี พี่จะให้คนดูเลือกนะครับ มันเราจะมีงบอยู่สามงบนะครับ ก็คือก็คือสามร้อยบาทห้าร้อยบาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาท อ่ะ ก็ อี พี เนี้ยพี่ก็จะมาจัดชุดใหม่ให้ทุกคนดูกันนะครับ ข้างหลังก็เป็นรูปตาพระอาทิตย์ด้วยนะ พี่ก็มีแบบหนึ่งมุกนะฮะ ไม่ใช่หนึ่งมุกครับหนึ่งแบบประโยคแบบโรแมนติกโรแมนติกให้น้องๆคนดูเอาไปบอกแฟนได้นะครับ You are the sunlight I will be your sunset อ่าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลให้ดูว่ามันแปลว่าอะไรนั่นแหละเอาไปบอกแฟนได้นะครับน้องๆ มาเริ่มกันต่อครับผม เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะครับว่ารหัสพี่เนี่ยโนหนึ่งภาคอีสานตอนนี้นะครับ กิจกรรมอะไรมาบ้าง แล้วทำไมพี่เป๋มถึงไม่คนดูว่าไงนะทำไมถึงไม่ได้ปั้นไอดีนานนะครับ พี่รอชุดแบบรอของใหม่ๆมาเหมือน อี พี นี้ก็คือเป็นหมวกแดงนะฮะ มาดูกันว่าเราจะสุ่มกันไปทั้งหมดกี่เพชร โอเคฮะผมเริ่มต้นที่หมุนครั้งแรกเก้าเพชรนะฮะ เบาๆไปเลยครับ ถ้าดวงดีก็ได้เหรอวะเนาะ อุ๊ย แต่ว่าถ้าใช่ดวงดีก็ยากเหมือนกันนะฮะ คุณ จี เอ็ม คงไม่ให้เรา ดวงดีง่ายหรอก คุณดูก็รู้ ครั้งที่สอง สี่สิบเก้าเพชรนะฮะ หยุด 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 แปมบอกให้หยุดไง ไม่หยุดอ๋อ ครั้งที่สามครับ เก้าสิบเก้าเพชร ขอได้เป้า ชุดแดงเนี่ยขอได้เป้า โอ้โห ได้กล่องสไน ถ้าได้ถาวรจะไม่ว่านะฮะ และก็ครั้งที่สี่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่อนข้างจะแบบราคา โห คือราคาแพงขนาดนี้ไม่หมุนต่อวะ ก็นะฮะ เหลือรางวัลใหญ่สองชิ้นนะครับ พี่ว่า สำหรับชุดสีแดงนะครับ เราเติมไปประมาณสักสามร้อยบาทอะน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอ เติมเลยแล้วกัน ก็เติมเพชรมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเติมครบสามร้อยเพชรเราจะได้ตัวของสกา ซึ่งมันเป็นจะเป็นอักขระรูปพระอาทิตย์อยู่ตรงปลายอยู่ตรงกระบอกปืนนะเห็นปะเห็นปะอ่ากดรับเลยครับ อี พี นี้ก็ได้ skin ใหม่มาด้วยครับผม คุ้มๆไป หมุนกันต่อครับ ชุดตำนานใหม่จะมาแทนหมวก F อ่ะ เฮ้ย ได้อะไรวะ ได้อะไรวะเพื่อน ได้เป็ดอ๋อ เป็นแบบแว่นแดงซะด้วยอะครับอืม จัดไปเลยครับครั้งสุดท้ายห้าร้อยเก้าสิบเก้าปัก โอ้โห ได้มาสักทีขอแอคหน่อยละกัน เฮ้ยเฮ้ยกี่เพชรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นจอให้ทุกคนดูนะครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่เพชร
โอ้โหขอใส่เลยฮะน้องๆไหนขอดู เป็นบุญตาบุญใจหน่อยครับชื่นใจหรือเปล่า เฮ้ย ผมขาวซะด้วยนะฮะ อู้อย่างเท่อะ ปักธงโชว์ด้วยเเต้นไก่ก่อนนะครับเต้นไก่ก่อนละกันปักธงโชว์เลยหึง โคตรสุดฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับว่าก่อนที่จะไปอัปเดตกิจกรรมนะฮะพี่ก็อยากจะถาม เอฟ ซี นะครับว่าชอบหมวก F หรือว่าชอบชุดใหม่ที่พี่สุ่มเนี่ยชุดแดงเนี่ยครับผมชอบชุดไหนมากกว่ากัน บวกหนึ่งให้หมวก F นะครับผมบวกสองให้หมวกแดงคอมเมนต์มาด้วยมา อัปเดตกิจกรรมกันนะฮะ เริ่มกันที่กล่องอุ้ยเฮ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 ้ย เย็ดลูบาเลตเป็นแบบว่าแวมไพร์นะครับ ในที่สุด จี เอ็ม ก็จะให้พี่เปิดเผยตัวจริงแล้วว่าพี่แป๋มวัดดวงอ่ะมีสายเลือดแวมไพร์นะมาพี่มีอยู่เก้าใบครับเดี๋ยวพี่มาสุ่มเอาเลยสำหรับการปั้น ไอ ดี นะครับพี่แนะนำเลยว่าให้เรามาสุ่มบัตรพวกนี้คุ้มนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้ skin ปืนเยอะเลยเห็นปะ มันแบบมันไม่น้อยอะครับมันมีโอกาสได้ปืนอื่นเยอะเลยปะ stack ก็ความเร็ว reload หนึ่งเจาะเกราะอีกสองสุ่มไปเลยครับผม ทีละหนึ่งใบ สีชมพู ถ้าครั้งแรกได้ก็จะเวอร์แล้วนะครับมันก็จะเวอร์เกิน <coughs> ต่อไปครับปึ๊บ สกาอุ้ยสกาปีศาจว่ะ ก็ถ้าใครอยากจะดู stream พี่นะครับพี่ก็ stream ที่แฟนเพจเดี๋ยวขึ้นหน้าเพจให้ดูก็มีทั้ง Free Fire จี ที เอ นะครับแต่ช่วงนี้ stream จี ที เอ เยอะไปหน่อยฮะติด มาครับผมครั้งที่สามเฮ้ยสีขาวว่ะ ครั้งนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ ครั้งที่สี่บ้านสีชมพูว่ะ โอ้โหห้าครับผมต่อเลยละกัน ไม่อยากพูดเยอะโอ้โหสีขาวครับกินเกลือครับ โอ้ย ฟามัสทำไมมันมาบ่อยจังวะ อืมสีชมพูออกบ่อยมากนะครับ แต่อีกสองครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห ยู เอ็ม พี ปืนดีมีชัยต้อง ยู เอ็ม พี โอ้สีขาวท่อ มาฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อไปก็จะเป็นชุดอ่าชุดแบบว่าสมอเรือครับแบบองครักษ์พิทักษ์เจ้าหญิงส่งเจ้าหญิงไปหาเจ้าชาย อันนี้หมุนฟรีนะครับมันใช้ตังค์อะพี่ไม่มีตังค์ในเกมไงหมุนได้ครั้งเดียวนะครับส่วนอ่า diamond จะเป็นชุดอ๋อรู้แล้วคือมันใกล้จะตรุษจีนแล้วไงคนดูก็เลยเป็นชุดเหมือนแบบว่าจากเมืองจีนอะไรเงี้ยนะครับนี่นี่ อันนี้ก็แพงครับไม่คุ้มอย่าไปหาสุ่มเลยจริงๆเก็บบัตรไว้ดีกว่าครับน้องๆอ่าอัปเดตกันที่ อีโวครับ เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เปลี่ยนสี หลบลูกปืน กลายเป็นสีแดงโอ้ยยิงปาดโดนไปหนึ่งทีถึงกับพัง โอ้โหควงคาตนะซะด้วย แล้วก็จะเป็นเฮ้ย นี่มันชุดโอ้โหหนุ่มๆสาวๆชอบกันนี่ว่า ชุดขาวแล้วก็จะเป็นแบบชุดดำอ่ะเอ้ยสองสีนี้อ่ะคนดูคิดว่าพี่สุ่มอันไหนดีครับลอง ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะกันนะครับผมสองสีนี้ว่าพี่จะเอาชุดไหนดี ส่วนตัวพี่พี่ขอเลือกเป็นสีดำแล้วกันเอ้ยสีขาวดีกว่าครับ พอดีใส่สีขาวแล้วแบบดูมีบารมีอะไรอย่างงี้ไงโอเคมาเดี๋ยวพี่จะเอาเป็นคิตตันกับอาหารสัตว์เลี้ยงออกแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับเอ้ยเราเหลือแค่สองร้อยเพชรนะฮะโห ระเบิดมาเลยเหรอ เฮ้ย ระเบิดตรุษจีนพอดีนะครับเนี่ยโอ้โหสวยครับได้ระเบิดไปเล่นด้วย ยี่สิบเก้าเพชรอุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าจะได้ชุด สี่สิบเก้าเพชรนะฮะ ปึ๊บโอ้มึงก็บออกให้เนาะพ่อหนุ่ม ขอชุดนะขอชุดนะเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยขอชุดนะครั้งสุดท้ายแล้ว จึ๊บจึ๊บโอ้มาหยุดตรงนี้ไอ้แปมก็ท้อสิครับมาหยุดตรงนี้อ่ะแป๋มวัดดวงก็ท้อนะ ก็หมดกิจกรรมไปนะฮะก็ ปักธงให้ดูเป็นบารมีตาอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ <coughs> มาอัปเดตคลังอาวุธกันนะครับเดี๋ยวพี่ใส่ skin ปืนที่เราไปสุ่มมาเมื่อกี้กันเลยเอ้ยต้องใส่ skin นี้ได้ถาวรจากการเติม นี่นะฮะบอกเลยว่า ไอ ดี ไอ ดี ใหม่ของพี่ตอนเนี้ยรายการปั้น ไอ ดี เราก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วย มา ได้ skin ปืนมาค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกันนะคะสนงสไนใส่ไปครับแล้วก็ระเบิดนะระเบิดพี่ก็จะใส่เป็นอันนี้เลยแล้วกันมา เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นชุดสีแดงให้ทุกคนดูนะฮะ ว่าชุดโอ้โห ชุดไฮไลท์บอกคำเดียวครับว่าคือชุดไฮไลท์แค่นั้นแหละโอ้ไม่ได้เล่นนานมากครับเพิ่งรู้ว่าลงเพิ่งรู้ว่าเกมปรับมาใหม่ไม่ไม่มีวงฟ้าแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้ในเกมกันนะครับว่ามันมีออร่าบารมีความแรงความตึงความโหดขนาดไหน แต่ตอนนี้ใส่มาเป็นหมัดแดงด้วยครับแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะเวอร์เวอร์แล้วตอนเนี้ยดีดูดิดูดิโหเท่ เป่าคาดอกสีแดงด้วย อ่าข้างหน้าเรามีคนยิงกันนะฮะ รอพระเอกหน่อยเอ้ยมีตัวเพิ่งลงด้วยว่ะ แม่สาวแม่เอ้ยไอ้นี่ลาดโอ้ไหนนะใครลาดเราวะ ขอดูดิ เธอเธอเอ้ยเอ้ยคุณลาดผมอ๋อคุณลาดผมอ๋อหัวแตกหนึ่งสวย เจี๊ยบมาลาดใครครับวิ่งมาลาดใคร ทางนี้มีอีกหนึ่งตัว แตกเอ้ยก็บอกเลยว่าเคล็ดลับนะครับความลับของชุดนี้ก็คือมันจะสามารถให้เราอ่ะดึงปืนอ่ะเห็นไหม สังเกตเป้าพี่นะครับอ่าถ้าเจอคนนะมันจะแบบเป้าดูดหัว เป้าดูดหัวบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจัดกันมาได้ครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าพี่โมอ่าเดี๋ยวรอดูนะรอดูนะตอนนี้ได้มาแล้วสองหัว จะจัดสักสิบหัวโชว์ยังได้ครับ อ่ะมีอีกตัว อุ้ยสามหัวเบาๆโอ้โหไอ้นี่เล็งอะไรครับพ่อหนุ่ม โคตรเวอร์ คือมันดูดมันดูดหัวทุกปืนเลยนะครับว่าแต่มัน scope ได้อะเป้าเอ้ยมาดิเพื่อนเพื่อน ไอ้แตกตีเฮ้ย อย่าร้องโปขอร้องอย่าร้องโปนะ เฮ้ยเวอร์ กลัวร้องโปจังตอนเนี้ยกลัวแบบรายงานพี่มากครับ เพราะว่าล่าสุดพี่ก็จะมาเป็นโนหนึ่งเวียดนามแล้วนะตอนเนี้ยเก่งข้ามเซิร์ฟอะครับแป๋มวัดดวงเอ้ข้างหน้าเรามีคนครับป้ายหน้าเลยครับป้ายหน้าแป๋มวัดดวงป้ายหน้าชนป้ายหน้าชน ยิงอะไรพ่อหนุ่มยิงอะไรพ่อหนุ่มปุ๊บเฮ้ยไม่โดนไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่หัวแตกอือหือไอ้นี่ซ้ำศพด้วย หนีใครครับคุณหนีใครครับ คุณหนีใคร อุ้ย ถือมาเป็นคาตานะอู้ทุกคนดูดิ บัตรโมโอ้ ออร่ามันมาเต็มมาตอนเนี้ย เอ้ย สายครับผมยี่สิบนาฬิกาครับสามร้อยสามสิบองศาฟาเรนไฮต์เซลเซียสเจอหนึ่งโต ยิงมาดิยิงมาดิขอผมชนปั๊บร่วงไปอีกหนึ่งคิว โอ้โห ชุดนอกชุดนอกจากเอ้ยมีตัวอีกโอ้โหอะไรจะแวขนาดเนี้ย ถ้าคุณจะยิงผมอ่ะคุณยิงผมไม่โดนครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มชุดขาวร่วง ก็แบบเจ็ดคิวสบายสบายแล้วฮะเดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนดูนะครับแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ชนละพี่เดี๋ยวพี่ลงไปยิงดีกว่าว่ะ น้องๆจะได้รู้ว่าชุดใหม่มันโกงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยเลยเดี๋ยวพี่จะโทรสั่งเกมบอกให้เอาเข้าเซิร์ฟไทย ก็ขอเปลี่ยนรถหน่อยละกันนะฮะอืม อุ้ยฮู้ฮู้แม็กลาเรนเท่ซะด้วยว่ะ อุ้ยเท่เกินแรงว่ะ เดี๋ยวพี่จะจัดรถคันเอ้ยไม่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 พูดดีกว่า เอาเป็นว่าพี่เก็บตังค์ซื้อรถอยู่นะครับถ้าคนดูอยากให้พี่ทำคลิปซื้อรถก็ฝากกดไลค์กดติดตามข้างหน้ามีคนครับผมสองร้อยสิบองศาแป๋มวัดดวงพุ่งไปยังกับจรวดนาซาแตกหนึ่ง เฮ้ยลืมไปว่าจะลงยิงโชว์นี่หว่า มามามาขึ้นไปก่อน อุ้ยเท่เกิน อันนี้มันไม่ทราบว่ารถหรือกระสวยอวกาศครับเนี่ยลำแสงพุ่งออกท้ายสัตว์ เฮ้ยลำแสงคือแบบพุ่งไฟไฟพุ่งอย่างนี้เหรอ อือหือลอยได้ปะเนี่ยคันเนี้ย อือหือแรง มีคนครับเดี๋ยวพี่ขอลงยิงแล้วกันนะ มาพ่อหนุ่มยิงอะไรยิงอะไรครับหัวแตกแดงเถือกสองเม็ดซ้ำศพด้วยครับแค่นั้นแหละชิว ไหว ขอบคุณนะที่ฟาร์มของมาให้เราอ่ะนาย ล่าต่อครับเดี๋ยวพี่ล่าทั้งแมปเอ้ยมีตัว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  เดี๋ยวตัวเนี้ยคาตนะสั่ง มาแล้วจ้าพระเอกมาแล้วจ้า เอาผมหน่อยเอาผมหน่อยเอาผมหน่อยเอาผมให้ลงหน่อยดิเดี๋ยวใช้คาตนะโชว์มาสองตัวมาลี เอ้ยยิงอะไรตรงนั้นยิงอะไรตรงนั้นมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ปิดไอ้วอให้ซะเลยครับ เอ้ยหัวแตกโอ้โหคาตนะไล่ฟันข้างหน้าข้างนอกก็มีคนอีกตัว ไปครับผมอีกสองตัวฮะสองตัวเอ้ยเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ยิงไงครับแม่สาวน้อยโดดครับสเต็ปกระต่ายป่า เอ้ยไอ้นี่แม่งลาดว่ะ คุณลาดใครครับอือหือไปหนึ่งไปหนึ่งคุณลาดใคร คุณลาดใครแตกโอ้โหคุณลาดผมได้ไงวะ เอ้ยมอนซ่อนผ้าพี่จะมาตีหนูแล้วนะคะถ้าหนูยังเป็นเด็กดื้ออย่างเงี้ย เอาไม่โดน เอ้ยหนูหนูจะอยู่เป็นเด็กดื้อดิชุดใหม่พี่ตึงเปล่า ชุดใหม่พี่ตึงหรือเปล่า เห็นไปไหมไหมเห็นไปเห็นไปดูสังเกตดูนะครับเนี่ยนะ อันนี้คือความลับของชุดนี้นะครับแบบแบบเป้ามันจะดึงหัวให้เราอัตโนมัติเลยเห็นปะ โอ้โหดึงหัวง่ายมาก คุณยิงผมเดี๋ยวคุณยิงผมเดี๋ยวคุณยิงผมเดี๋ยว คุณยิงคุณเก่งคุณก็ยิงผมแค่นั้นน่ะ อย่าแล่นหนีขอร้องอย่าวิ่งหนีจากกันนะถ้าไม่รักก็บอก ถ้าไม่รักก็บอกกันก่อนอย่าหนีได้เปล่า เธออย่าหนีเราไปดิเธอ ก็ชุดใหม่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบชุดหมวกแดงหรือว่าชุดหมวก F ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่นะครับปั้นไอดี อี พี นี้ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับวัยรุ่น มีตังก็มากด sub ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆจะได้สติ๊กเกอร์เท่ๆเดี๋ยวไปดูคลิปดีกว่าว่าเป็นยังไง ฮึบ ปักหัวก่อนไป
สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเม็กใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังเท่ๆเวลาคอมเมนต์เพียงแค่กดสมัครสมาชิก ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แถมยิ่งอยู่ไปนานๆ ก็จะ up level ได้อีกด้วย ยังได้รับสติกเกอร์สุดพิเศษไปใช้อีกด้วย แถมเข้าถึงโพสต์ลับเวลาพี่แป๋มจะคุยกับคนดูได้อีกด้วย เจอกันนะครับวัยรุ่น